สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอน อรดี แฟชั่นของแอน อรดี ขอบพระคุณเจ้าภาพที่เมตตา ขอบคุณแฟนคลับที่ให้โอกาสพวกเรา ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากผลงานการโชว์เสื้อผ้า ทุกอย่างปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม เพื่อเป็นการตอบแทนกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้ด้วยดีมาโดยตลอด หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขในการรับชมและการติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ด้วยรักและผูกพันพวกเราทีมงานอรดีแบรนด์ พี่น้อง แล้วก็แชร์โพสต์มาชุดแรกของปีนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ว้าว พี่น้อง ซ้อแอน อรดี สวยงาม ลุคใหม่อันของอรดีแบรนด์ พี่น้อง สวยงามสุผู้สุคนพี่น้อง เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสไตล์ สุดยอดมากพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ว่าตอบแทนอัน FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ ซ้อแอน อรดี สวยดูเด็กมากค่ะซ้อ น่ารักที่สุดเลยค่ะ สวยมากค่ะลูกสาว น้องแอน แต่งแบบนี้น่ารักมากค่ะลูก สวยงามคักเนาะพี่น้อง เบิ่งยายนิวเอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า ซ้อแอน อรดี ลุคใหม่สวยมากเลยค่ะลูกแอน ลุคใหม่สุดปัง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยจ้า ซ้อแอน อรดี คนสวย สวยมากจ้า สวยเก่ง ผู้หญิงอย่าหยุดสวยจ้า พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เฮงๆ ปังๆ จ้าน้องแอน น่ารักที่สุดจ้าชุดนี้ สวยงามคักเนาะพี่น้อง แล้วก็หุ่นดี สวยงาม ผิวขาวตาโต พี่ซ้อแอน อรดี สวยงามคักพี่น้องจ้า ขอให้ปังๆ รวยๆ นะคะ ซ้อแอน สวยมาก แม่เต้าแฝด เพชรพลอย สวยมากค่ะ ซ้อแอน อรดี คนสวย ใส่ชุดไหนก็สวยงามมากค่ะ ซ้อแอน number one แอน อรดี รักๆ นะคะ พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆ ส่งหัวใจให้ซ้อแอน อรดีรัวๆ เลยพี่น้อง สวยงามน่ารักมากค่ะ ซ้อแอน อรดี คนสวยของบอสบอย ศิริชัย สวยมากจ้า หน้าเด็กมากค่ะแม่ สวยมากจริงๆ ค่ะ ซ้อแอน อรดี คนสวย ใส่ชุดใดก็สวยงามเบิดเนาะพี่น้อง ซ้อแอน อรดี ลาวคนสวยพี่น้องจ้า บอสบอยก็หล่อหล่อ จะแม่นเพิ่นเหมาะสมกันคัก กันคู่สร้างคู่สม ซ้อแอน อรดี บอสบอย ศิริชัย ไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะพี่น้อง บอสบอยลาวก็ว่า ซ้อแอน อรดีนั่นก็ได้มาอยู่ใจเกินร้อย มาได้อยู่มาเป็นเมีย บ่ได้เอามาเป็นอย่างอื่นซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปเก่าเพิ่นพี่น้องจ้า น่าฮักคัก บอสบอยกับซ้อแอนนั่น บอสบอยลาวก็หยอดคำหวานตลอดเด้ ลาวจีบซ้อแอนตลอดเนาะพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย สวยน่ารักเหมาะสมกันมากค่ะน้องแอน สวยสุดเลยค่ะ ซ้อแอน อรดี สวยหวานมากค่ะแม่ สวยน่ารักไปหมดเลย ดูยังไงก็สวยค่ะ ซอแอน สวยมากค่ะ ซอใหญ่ของใจเกินร้อย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ซอแอน อรดีจะแม่นลาวสวยงามค่ะพี่น้อง คือตุ๊กตาจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ ซอแอน อรดีคนสวย แม่นพี่น้องจ้า ก็ขอให้ซอแอน พร้อมทั้งทีมงาน พร้อมทั้งบอสบอย ศิริชัย พร้อมทีมงานสุผู้สุคนล่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปจ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะ พร้อมทั้งเอฟซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย